ปึ๊ดเลยนะคะทุกคนตัวใหญ่มากเลยทางคอนกรีตอย่างดีนะคะเนาะก็ส่วนนี้นะคะเดี๋ยวสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะวันนี้น้องตีก็พาทุกคนเลาะเหมือนเดิมนะคะตอนนี้น้องตีก็ยังอยู่ที่ตำบลหนองสังนะคะตำบลหนองสังแต่ว่าเขตบ้านนี้น้องตีไม่แน่ใจว่าเขตบ้านอะไรนะคะทุกคนแต่ว่าผู้คนนะคะออกมาอยู่ตามไร่ตามนาตามรั้วตามสวนกันเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เพิ่นแยกตัวออกมาก็มาอยู่ที่ตามไร่นารั้วสวนก็มีความสะดวกสบายหลายอย่างหนึ่งเรามาติดพันกับธรรมชาติและความเป็นอยู่ที่แบบเงียบสงบนะคะทุกคนเงียบสงบนะคะก็เดี๋ยวนี้ไฟฟ้าก็มาถึงแทบทุกพื้นที่แล้วเนาะทุกคนก็ความสะดวกสบายก็มาถึงทุกจุดนะคะไม่ว่าจะทางด้านถนนหนทางนะคะสะดวกสบายมากๆไม่ว่าจะช่วงเก็บเกี่ยวผลปลูกหรือการเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะไม่ว่าจะจากหมู่บ้านสู่หมู่บ้านจากตำบลสู่ตำบลนะคะหรือว่าอำเภอสู่อำเภอนะคะถนนหนทางใครที่รู้ทางลัดทางซอยนะคะอ่าก็ย่นระยะทางมาได้แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาช่วยประหยัดทั้งน้ำมันแต่ว่าถนนหนทางก็ค่อนข้างเปลี่ยวนะคะทุกคนค่อนข้างเปลี่ยวแทบจะไม่มีรถวิ่งเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามีแต่ไร่แต่นาแต่รั้วแต่สวนแต่ป่าอ้อยอย่างนี้แหละค่ะวันนี้น้องตีพาทุกคนมาชมอ้อยงามนะคะสุปีนี้อ้อยงามแถมได้ราคาด้วยนะราคาดีมากเลยนะคะปีนี้นะคะใครที่ใครที่มีอ้อยนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนชาวไร่อ้อยเนาะทุกคนปีนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะราคาอ้อยนะคะนะคะก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะนี่คือบรรยากาศบนท้องถนน
โอ้ยโอ้ยสิงตกใจหมดสิงดงสิสิงดงแล้วนะไอ้เนาะ
ลงครับ
โอ้ขวัญไอ้ขวัญมาตกใจหมดว่าอยู่อีหยังเดือนละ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 
น่าจะเห็นไปด้วยกันนะคะทุกคนเมื่อตะกี้นะคะโอ้ตัวใหญ่มากดำปึ๊ดเลยนะคะทุกคนตัวใหญ่มากเลยน่าจะเป็นงูสิงดงนะคะน่าจะเป็นสิงดงเพราะว่าการเรือของเขาเรือเร็วมากเลยนะคะถ้าเป็นประเภทงูพิษนี่จะเรือเรือค่อนข้างช้าหน่อยนะคะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นงูสิงดงนะคะเพราะว่าตัวดำมากคล้ายๆเหมือนงูเห่าเลยนะคะทุกคนคล้ายๆเหมือนงูเห่าแต่ไม่ใช่งูเห่าหรอกนะคะเพราะว่าถ้าเป็นงูเห่าเขาจะยกหัวใส่ใช่ไหมคะทุกคนนี่เขาไม่ยกหัวใส่นะคะก็คือเขารีบเรือหนีหลังเดียวเลยนะคะ นะคะ ก็ปกตินะคะปกติเรื่องราวต่างๆนะคะเพราะว่าเราเดินทางไปก็มีแต่ป่าแต่เขาอยู่แล้วมีแต่น้ำป่ามีแต่ป่าองป่าอ้อยเรื่องอาสัตว์ประเภทงูอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะน้องตีเจอมาเยอะเลยนะคะเพราะว่าช่วงตัดอ้อยนี้ไม่ว่าจะเป็นงูอาสิงไม่ว่าจะเป็นงูเห่าไม่ว่าจะเป็นงูทำทานนะคะทุกคนหรือเพิ่นเรียกว่างูอะไรงูจงอางเนาะอยู่บ้านน้องตีเรียกว่างูทำทานหรือเปล่า ถ้าถ้างูทำทานนี่น่าจะเป็นงูกันป้องนะคะอยู่บ้านน้องตีเรียกว่างูทำทาน จงอางนี่เพิ่นก็เรียกว่างูเห่าเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะอันนี้น้องตีก็ไม่ถนัดเรื่องนี้นะคะทุกคนนี่แหละค่ะนี่คือถนนหนทางอยู่ที่เมืองไทยนะคะอันนี้ทาง ไปมีแต่รั้วแต่สวนมีแต่ไร่อ้อยทั้งนั้นเลยนะคะก็บรรยากาศก็ค่อนข้างเปี่ยวนะคะทุกคนไม่ค่อยมีรถวิ่งนะแต่ถนนหนทางบอกได้เลย บอกได้เลยว่าสวยมากนะคะสะดวกสบายสุดๆนะคะเป็นทางคอนกรีตอย่างดีนะคะโอ้ถ้าจะพูดถึงอ่าถ้าเป็นช่วงตัดอ้อยน้องตีว่าทึกนงคงจะคึกคืนน่าดูเลยนะคะเพราะว่าทั้ง แรงงานรับจ้างเนาะแรงงานรับจ้างตัดอ้อยนะคะบางคนก็มา ใช้รถตัดตัดอย่างนี้อู้ยสะดวกสบายนะถ้าถนนหนทางแบบนี้นะคะไปมานี่จำ แบบมาจำสวนเลยนะคะทุกคนไม่ต้องบุกขี้ตมขี้เต็มไม่ต้องบุกอ่าอะไรกันเยอะแยะนะคะทีนี้สะดวกสบายสุดๆนะคะไม่ว่าจะเขตหมู่บ้านไหนนะคะเดี๋ยวนี้เพิ่นพัฒนามากเลยนะคะอยู่ที่เมืองไทยถนนหนทางนี้ ไม่ต้องห่วงนะคะถนนหนทางนี้สุดยอดจริงๆนะคะไม่เป็นลาดยางก็คอนกรีตตาม ไร่ตามนาตามรั้วตามสวนหรือตามแม้กระทั่งตามอ่าเรียกว่าหอมหมู่บ้านเนาะก็ส่วนนี้นะคะเดี๋ยวนี้มีแต่คอนกรีตกับลาดยางทางนั้นเลยนะคะ นี่แหละค่ะก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะท้องฟ้าวันนี้ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ มาเป็นแบบขาวๆอากลากมาเลยนะคะทุกคนนู่นนะคะ นะคะนี่คือถนนคอนกรีตที่เพิ่งน่าจะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะทุกคน นะคะโอ้ยแวดล้อมไปด้วยป่าอ้อยความอุดมสมบูรณ์นะคะอุดมสมบูรณ์คักปีนี้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้องตีก็มาถึงบ้านหนองศาลาแล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะทางแยกข้างหน้านี่ก็จะไปบ้านหนองหอยนะคะถ้าตรงไปก็จะไปตำบลลูกคาออกบ้านสาเต้นะคะนะคะเราเลี้ยวซ้ายจะไปหนองค้อหนองหอยนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่คือภาพธรรมชาตินะคะถือว่า ธรรมชาติแบบ บ้านๆของเรานะคะทุกคนบ้านๆของเราจะมีแต่ข้าวนาปลาน้ำนะคะทุกคนแล้วก็ไร่อ้อยนะคะแบบพืชการเกษตรแบบพื้นฐานเลยก็ว่าได้นะเพราะส่วนมากแถวนี้ไม่ปลูกข้าวก็ต้องปลูกอ้อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมีพืชอื่นผสมปนอยู่นะคะแต่ว่าจุดประสงค์หลักก็คือถ้าถ้าพูดถึงว่าอาชีพหลักนั้นก็น่าจะเป็นปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกข้าวนะคะแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบ่อปลานี่ก็มีอยู่แต่ว่าก็มีจำนวนน้อยนะคะแต่ว่ามาเขตหมู่บ้านนี้นะคะส่วนมากมันก็จะปลูกข้าวแต่ก็มีไร่อ้อยผสมเหมือนกันนะคะแบบข้าวปลูกข้าวบ้างปลูกอ้อยบ้างบางครั้งก็ปลูกข้าวอพอได้อยู่ได้กินไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ยบางครั้งข้าวก็ราคาแพงนะคะช่วงนี้ราคาข้าวถ้าจะพูดถึงว่าข้าวราคาแพงไหมแพงนะคะข้าวราคาแพงกระสอบละพันกว่าบาทนะคะพันสี่พันห้านะคะนะคะอันนี้จะเป็นส่วนขวามือนี้จะเป็นต้นกล้วยส่วนซ้ายมือก็จะเป็นต้นสักนะคะต้นสักสวยมากเลยนะคะบรรยากาศบ้านๆเลยนะคะนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคนประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะอากาศกำลังแบบแดดกำลังอ่อนนะคะธรรมชาติกำลังดีนะคะนกกำลังจะกลับรังนะคะทุกคนนะคะก็มาถึงจุดนี้นะคะน้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะค่ะ